อะไรที่มันยากที่สุดครับอาจารย์ไอ้ทุเรียนอินทรีย์เนี่ยบางคนก็บอกว่ามันทำไม่ได้นะ มันมันไม่สามารถที่จะทำทุเรียนเป็นอินทรีย์ได้นะอาจารย์ อาจารย์ อินทรีย์มันเบ่งภูไม่ได้นะ มันขยายภูไม่ได้นะ
ครับ
ลูกมันจะสวยเหรอ ผลผลิตมันจะได้เหรอทุเรียนอินทรีย์อ่ะ
ก็ได้ครับ
ดูนะ
ต้นสูง
ดูนะฮะนี่คือทุเรียนอินทรีย์นะครับ ที่ใครบอกว่าอินทรีย์ทำทุเรียนไม่ได้นะ เห็นแล้วนะนะครับ
แต่ดินดีดิน
ทุเรียนอินทรีย์ได้รับการตอบรับที่ดีไหมครับอาจารย์ในในที่นี่คือสวนทุเรียนอินทรีย์แบบร้อยเปอร์เซ็นต์
ดีครับ ครับผม
เน้นเน้นๆเลยว่าอินทรีย์อย่างเดียว ครับ วันนี้อยู่ที่สวนสะเลเตละเบอนะครับ สวนทุเรียนอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ที่ศรีสะเกษนี่คือทุเรียนภูเขาไฟนะ เป็นทุเรียนที่มีชื่อเสียงมาก ๆนะครับ แล้วก็เป็นทุเรียนที่แปลงเนี้ยที่ต้องมาเพราะเป็นแปลงอินทรีย์เดี๋ยวผมยังไม่ได้เจอเจ้าของเลยเดี๋ยวไปคุยกับครูครูยุทธใช่ไหม
นะครับครูยุทธครูจุ๋มครับ
เจ้าของชื่อครูยุทธนะ ครูยุทธกับครู
ครูจุ๋มครับ
ครูจุ๋มศูนย์แปดเจ็ดเก้าหกสองหกแปดหนึ่งห้าถ้าใครอยากทานทุเรียนที่มีความพิเศษคือเป็นทุเรียนที่เป็น GI และเป็นทุเรียนที่ปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นกับ
กูว่าจะพันกล้อง
กับทุเรียนที่เป็นอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่นี่เจ้าของครูยุทธสวัสดีครับผมคุณครูพาผมเที่ยวหน่อย
ดีครับ ครับผม
ที่นี่มันมีความพิเศษยังไง เดี๋ยวอาจารย์ถามก่อนเลยละเบอ
ถ้าเบอร์เป็นภาษาทางสกลทางนครครับ
ใช่ไหมครับปกติจะอยู่สกลนครนู่น
ครับผมเป็นคนสกลนคร
นะครับปกติอ๋ออาจารย์เป็นคนสกลนคร ผมถึงว่าเอ๊ะทำไมมีระเบิดติดมาด้วย เพราะที่นี่ต้องไม่ระเบิดนะ
ครับ ใช่ไหมครับ
ไม่ นี่คือเราอยู่ศรีสะเกษนะครับไม่ใช่สกลนครเดี๋ยวหลายคนจะเข้าใจผิดว่าเอ๊ะพออ่านคำว่าระเบิดเอ๊ะ
ครับ
ที่สกลหรือเปล่า ไม่ใช่นี่คือที่สกลนครอ่าที่ศรีสะเกษเราอยู่อำเภออะไรครับอาจารย์
ใช่ครับ อำเภอกันทรลักษ์ครับ
อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนี่คือแหล่งทุเรียนภูเขาไฟที่มีชื่อเสียงและเป็น
จังหวัดศรีสะเกษ
GI ด้วย
ครับผม
เดี๋ยวจะไปชิมดูว่ารสชาติ และที่สำคัญอาจารย์ อินทรีย์
อินทรีย์ครับ
ที่นี่คือสวนทุเรียนอินทรีย์แบบร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับผม
เน้นๆเลยว่าอินทรีย์อย่างเดียว
ครับผม
นะครับละเบอผมเคยไปสกลนครซื้อเสื้อสกลนครละเบอมา
ครับ
มันเป็นสร้อยนะ อาจารย์เนาะมันเป็นสร้อยเหมือนกับถ้าระยองก็ฮิ
ครับ
นะครับ สกลก็ระเบอแต่ตอนนี้อาจารย์เป็นระเบอที่ศรีสะเกษเอาละ
ระเบิด ศรีสะเกษ คนทางสกลนครพนมเขามาเห็นทำเขาจะจอด
จอดอ่ามันเป็น signature
เป็นจุดขายอย่าง ครับ
มันเป็น signature ของพี่น้อง
ทางนู้น
ภาคอีสานตอนบนด้านสกลนคร
ครับ
ด้านฝั่งนู้นอ่า
ถ้ามาเที่ยว
พอมาเที่ยวจะหาทุเรียนภูเขาไฟกิน
ครับ
ก็ต้องมาสวน
เห็นระเบิดปุ๊บเขาก็จอด
อาจารย์นี่แหละ มาก่อนเลย
ครับผม
น่ารักมาก
ภาษาบ้านเฮ้าตัวนี้คนละ
ภาษาบ้านเฮาใช่ถูกต้องนะเหมือนระยองฮิจันฮิตราดก็ฮิ
ครับ ครับผม
ถ้าสกลนครก็ระเบอฝั่งนี้ก็จะมีเอกลักษณ์ของสร้อยของภาษาตัวเองอ่ะ
ครับ
อาจารย์ ทุเรียนปลูกเอง
ปลูกเองครับ
อาจารย์มีให้ผมทานไหมคนนี้
มีครับ
มีนะ เดี๋ยวเราไปนั่งที่โต๊ะ
ครับผม
นะครับ แล้วก็มาดูหน่อยว่าทุเรียนที่นี่เคเคมีเนี่ยไม่ได้เข้ามาที่สวนอาจารย์เลย
เน้นคิงโชบุเลยครับ
เน้นอินทรีย์ล้วนๆร้อยเปอร์เซ็นต์เลยไม่ใช่คิงโชบุอย่างเดียวนะ
อินซีล้วนๆเลยครับ
ต้องบอกว่าอินทรีย์
ครับ อินซี
นะครับ ถ้าแมลงก็อินทรีย์ ปุ๋ยก็อินทรีย์ทุกอย่างอินทรีย์เพื่อสุขภาพของเจ้าของสวนด้วย
ครับผม อินซี ใช่ครับ
เพื่อสุขภาพของคนทานด้วย
ใช่
นะครับ แล้วก็สร้างเป็น signature ของสวนว่าระเบอเนี่ยสะเลเตระเบอเนี่ยคือแปลงทุเรียนภูเขาไฟที่เป็นอินทรีย์
ครับผม
มาทานได้ ฝั่งนี้สุกแล้ว
อันนี้เพิ่งตัด
มีสายพันธุ์อะไรบ้างครับอาจารย์
มีหมอนทองก้านยาว
หมอนทองก้านยาว เห็นว่ายุ่งมากเลยวันๆอาจารย์จุ๋ม
เสาร์เสาร์อาทิตย์จะยุ่งมาก
อ๋อวันนี้ผมมาวันเสาร์สิ
ครับ
อาจารย์เลยจะยุ่งเหมือนพิเศษ เพราะฉะนั้นเนี่ย
ไม่เป็นไรครับ
เดี๋ยวไปนั่งดีกว่าอาจารย์นะครับ
ครับผม
เอ่อกี่ต้นครับอาจารย์พื้นที่กี่ไร่ครับ
เจ็ดไร่ครับ
เจ็ดไร่
ประมาณสองร้อยต้น แต่ว่าสวนเก่ามันเป็นลองกอง
บ้างเงาะบ้าง
เงาะ ครับ
อะไรที่มันยากที่สุดครับอาจารย์ไอ้ทุเรียนอินทรีย์เนี่ยบางคนก็บอกว่ามันทำไม่ได้นะมันมันไม่สามารถที่จะทำทุเรียนเป็นอินทรีย์ได้นะอาจารย์
ยากที่สุดก็คือเวลาแมลงเข้า
อืม เพราะอินทรีย์เนี่ยเราต้องยอมรับว่ามันจะช้าหน่อยนึงในส่วนของแมลง
บางที ใช่
แต่อาจารย์ก็ไม่เอาเคมีเหมือนกัน ก็เอาอินทรีย์นำ
ไม่เขาก็ใช้ก็ใช้บิวเวอเรียใช้
ใช้เบียวเลียไปนะครับ
ใช้ไตรโคเดอร์มา
ใช้ไตรโคเดอร์มาไป เราไป
อย่างอย่างต้นนั้นก็เกือบไม่รอดก็ใช้ไตรโคเดอร์มา
อ๋อไปเดินดูได้ไหมครับอาจารย์ก่อนจะทานทุเรียนเดี๋ยวพาไปดูชมสวนก่อนนะว่าสวนที่นี่มันอินทรีย์นะ
รีเซนเตอร์
คุณทานปลอดภัย คุณเดินเข้ามาชมอาจารย์ ลูกค้าเดินชมสวนได้ด้วยไหมครับเนี่ย
ได้ครับ
อ๋อ
ไม่ไม่เก็บตังค์
ไม่เก็บตังค์ด้วย ถ้าเดินชมสวนก็จะไม่เหม็นไม่อะไรทั้งสิ้น ที่นี่คือคุณหายใจสะดวกเลย
ไม่
สามารถสัมผัสทุกสิ่งทุกอย่างได้เพราะเป็นอินทรีย์แบบร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับผม ครับ
แล้วแสดงว่าก่อนหน้านี้ก็ป่วย พอสมควรเหมือนกัน
ป่วยครับ
นี่นี่ร่องรอยอาการบาดเจ็บที่ป่วยมาก่อนหน้านี้
ครับใช้ยักษ์ดำ
อาจารย์ก็ใช้ตัวอ๋อเสือดำกับยักษ์เขียวประโคมเข้าไป
เสือดำ ครับ
ก็ติดผลผลิตได้ลูกได้อะไรเรียบร้อยฐานใบก็เริ่มกลับมา
ได้ ครับ
และอย่าตกใจนะ ถ้ามันมีราดำๆขึ้นมา แสดงว่าคุณเจอทุเรียนอินทรีย์จริง ๆ แล้วล่ะ
ใช่ เดี๋ยวนี้ลูกค้าถามหาลาดำเยอะมาก
คนที่จะทานทุเรียนถ้ารู้สึกว่าจะต้องปลอดภัย
ครับ
หาราดำเป็นหลักละไอ้ที่สวยๆเริ่มกังวลแล้วอาจารย์นี่นี่เป็นกระแสแล้วนะ
ใช่ ใช่เนื้อเนื้อมันจะอร่อย
เนื้อมันจะอร่อยกว่านะครับ
คือมันจะแห้ง
โอ้นี่
เคี้ยวมันจะดูดความชื้นจากลูกได้
อืมถูกต้อง
เนื้อมันจะแห้งกว่า
เนื้อมันจะแห้งกว่าเพราะรสชาติมันจะหวานนะครับเนื้อแห้ง
ทุเรียนครับ จะอร่อย
นี่คือเอกลักษณ์ของทุเรียนศรีสะเกษทุเรียนภูเขาไฟนี่คือดินของเอกลักษณ์ของที่นี่เลยใช่ไหมครับอาจารย์
ดินดินแดงภูเขาไฟ
ดินแดงแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เป็นดินลูกรังแบบนี้เลย
ครับ
นี่นะโอ้โห
น้ำเวลาฝนมาเยอะๆนี่ ท่วมแต่ไม่ไม่ถึงสิบห้านาทีมันจะ
ซึมหายไปเลย
แห้ง อาจารย์
ชมลูกหน่อยเถอะอาจารย์ อินทรีย์มันเบ่งภูไม่ได้นะ มันขยายภูไม่ได้นะ
ครับ
ลูกมันจะสวยเหรอ ผลผลิตมันจะได้เหรอ ทุเรียนอินทรีย์อ่ะ
ก็ได้ครับ
ก็ได้
ครับ
ก็ได้นี่
ลูกจะไม่ค่อยสวยนะสวนนี้เป็นทุเรียนใต้ต้น
โหแล้วดูสิเนี่ยกล้องมาตรงนี้เนี่ยโหสวยมาก ภูเต็ม สวย ก็ได้เนี่ยอาจารย์
ครับ แต่บางลูกก็ไม่ไม่ค่อยสวยอย่างลูกใกล้
ก็ถ้าอันนี้คือยอดเดินบ้างอะไรบ้างนะครับ ต้องเข้าใจธรรมชาติเขาแต่ โอ้ อินทรีย์จริง ๆ นะ บอกเลย
ๆทุเรียนอยู่นี่ลูกภูจะไม่ค่อยสวยเท่า
ครับ
ภาคตะวันออก
อ่าเพราะที่นี่เราทำอินทรีย์ อาจารย์ผมถามนิดนึง กิโลกรัมละเท่าไหร่ ถ้ามาซื้อที่หน้าสวนอาจารย์เชิญใกล้ผมนิดนึง
หน้าสวนเดี๋ยวนี้เหลือร้อยหกสิบ
เหลือกิโลกรัมถูกมากเลย
ร้อยหกสิบ ถ้าส่งลงกล่องก็ร้อยเจ็ด มันมา
แค่สิบบาทเองเหรอส่วนต่าง
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใคร
ไม่รวมไม่รวมส่ง
ไม่รวมส่ง อ๋อ ไม่รวมส่งนะ คือถ้าส่งเนี่ยจะต้องมีราคาส่งตามจริงทุกอย่าง
ครับ
นะครับ แล้วถ้ามาซื้อหน้าสวนก็เหลือแค่ร้อยหกสิบนั่นเอง
รัก ครับ
ใครที่อยู่ในภาคอีสานอยากมาเที่ยวสวนสะเลเตละเบอ
ครับ
มาได้เลย เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรและปักหมุดไว้ด้วยนะครับ ขอชมอีกนิดนึงอาจารย์ครับ อินทรีย์นะ ไม่น่าเชื่อนะอ้าวนี่ก็อินทรีย์เนี่ยอาจารย์
แต่ ใช่ครับ
ทำไมมัน
มันหนอนหนอนยังจับอยู่เลย
มัน อ้าวนู่นน่ะหนอนยังมีอยู่นะ
นี่พูดเนี่ย
ดูสิ
โอ้โหครูเก่ง
แล้วใบดีอ่ะ ใบดีบอกว่าใบดีทีเดียวนะครับ อันนี้อะไรเอ่ยอาจารย์
มันร่วงแล้วมันแตกยอดช่วงเมษา
ต้นต้น
ฝน
หมายถึงพันธุ์อะไรเอ่ย
หมอนทอง
หมอนเหรอโอ้ก็ดูดินน่ารักมากนะครับ นี่คือดินที่เป็นเอกลักษณ์ของที่นี่เลยนะครับ อาจารย์
ใช่ครับ
ปีนี้เป็นไงบ้างครับ ผลผลิตโดยรวมฝน
ความความจริงมันร่วงเหลือประมาณสามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์
กวนนิดหน่อย จาก
หกร่วงหกสิบ
ร่วงซะหกสิบเปอร์เซ็นต์
จาก เป็นทุกต้นเนี่ย เหลือเหลือประมาณสามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ่า
ฝนมันมาช่วงต้นเมษามันมาเร็วครับ
ฝนมันมา ฝนปีนี้มาเร็วกว่าปกตินะครับ
มาเร็วและก็มาเยอะด้วย
อืม
ผมก็แตกแตกยอดมันก็เลยสลัดลูก
ยอดเดินเลยทิ้งลูกบ้างบางส่วนนะครับ
ครับ เหลือเหลือต้นละไม่ถึงสามสี่ลูก
บางต้นนะ
ที่ ครับ บางต้นไม่มีอย่างต้นนี้ร่วงหมดเลย
อย่างต้นนี้ร่วงหมดเลย เอาละละ เดี๋ยวมาดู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 หน่อยเจ็ดไร่นะ
ครับ
เจ็ดไร่นะครับ ทุเรียนพวกนี้อาจารย์ปลูกเองไหมครับ หรือว่าตอนมาซื้อเนี่ยมันมีบ้างอยู่แล้ว
ปลูก เอ่อ
แล้วก็มีปลูกแซมขึ้นมาด้วย
มันมีอยู่ประมาณห้าต้นครับ กับเอ่อเงาะห้าต้น ที่เหลือเขาลงลงกองหมดผมมาปลูกทุเรียนแทรก
อ๋อ ตอนแรกมีก็ห้าต้น
เงาะประมาณนี้นะครับแถวนี้
อ่า แล้วก็ทุเรียนแค่สี่ห้าต้น
ครับ ทุเรียนก็มีต้นใหญ่ๆนี่มาพร้อมสวน
อ๋อ แล้วนี่ทั้งหมดแสดงว่ารุ่นนี้เนี่ย
อันฝั่งนี้ฝั่งนี้ผมซื้อเพิ่มเติมปลูกเอง
ปลูกเอง อ๋อ
ประมาณแปดแปดปีเก้าปี
พวกนี้ประมาณแปดปีเก้าปีนะครับอาจารย์
แต่ฝั่งนี้ประมาณเกือบยี่สิบครับ ยี่สิบปีมีเยอะไหมครับนี่เยอะมีแต่ต้นพุกหัวนี่ครับ
นี่นะดูนะ ดูนะฮะนี่คือทุเรียนอินทรีย์นะครับ
ต้องปลูกแค่
ที่ใครบอกว่าอินทรีย์ทำทุเรียนไม่ได้นะ เห็นแล้วนะ
ถู
นะครับ
แต่ดินดีดิน
ทุเรียนอินทรีย์ได้รับการตอบรับที่ดีไหมครับอาจารย์ในในพื้นที่ของอาจารย์ของของอาจารย์เนี่ย
ดีครับ ก็ลูกค้าเคยมาก็มาทุกปี
ลูกค้าถ้าเคยได้มาทานแล้วก็จะมาซื้อซ้ำ
มา ครับ
ทานตลอด
ออนไลน์ก็ทุกปี
เขาประทับใจอะไรในในทุเรียนคำว่าอินทรีย์ครับอาจารย์
รสชาติ
หนึ่งรสชาติที่มันมีความต่าง
ต่าง
อืม
แล้วก็สุขภาพ
อันนี้คือจุดเด่นเลย
ครับ
นะครับ ก็คือใส่ใจเรื่องสุขภาพแน่นอน ถ้าคำว่าอินทรีย์นะ แต่คุณจะได้รสชาติที่คุณไม่เคยทานแน่นอน
ครับ
นะครับสำหรับทุเรียนอินทรีย์นะครับ ขอเดินอีกสักสองสามต้น ก่อนที่จะ
ครับผม
ทานทุเรียน มันเป็นอินทรีย์ธรรมชาติเนาะอาจารย์เนาะ
ประมาณนั้นแหละค่ะ
ครับ
เขาก็จะรู้แต่เขาก็มาสั่งจองเยอะนะคะ
เพราะตอนนี้
จนค่ะ จนต้องใส่เข่งไว้เดี๋ยว เดี๋ยวมันหมดก่อน
ไอ้ที่จองแล้วจองแล้วนี่คือเขาจองหมดแล้วนะครับ
ค่ะจองหมดแล้วค่ะ
อืม นี่สุก
วันพรุ่งนี้ก็จะมาอีกคณะหนึ่ง
สุกมีร้อยหกสิบนะครับ สุกร้อยหกสิบ
สูก็ร้อยหกสิบค่ะลูก
ถ้าเสาจะร้อยแปดสิบ
ถ้าเป็นวันจันทร์ร้อยเจ็ดค่ะ <laughs> ประมาณนั้นค่ะ จะขายหน้าไหมเนาะ
ไม่นะ
พามาชมทุเรียนอินทรีย์ GI ของศรีสะเกษ
ขายหน้าไหมนะ
เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับมา
เป็นทุเรียน
ค่ะ
ลุ้นกัน
เอาภูใหญ่ดีกว่า
อยู่ที่สวนสะเลเตนะฮะอำเภอกันทราลักษ์ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
คันธรักษ์ศรีสะเกษ
กันทราลักษ์ศรีสะเกษ
พันธลักษณ์
นี่ไงทุเรียนรูปอ๋อนู่นหนามดำเห็นไหมเป็นรูปหัวใจด้วย นั่นแหละเขากำลังฮิตแบบนั้นน่ะ
ใช่ค่ะ มีคนมาตามเยอะเลยค่ะแบบนี้
ใช่ไหมครับ ต้องการกินหนามดำนะครับ เจอนั้นเนี่ยโอ้โห
นี่ค่ะ
หมอนดำ
อืมนะครับ
หมอนเขียวหมอนทอง
นี่ค่ะ
อ่าอ่ะที่ขอขอรูปขอรูปกับ
หมอนดำ
ค่ะ
อาจารย์นักรูปหนะ
การ เปิดใจไม่เห็นนะดูเนื้อ ดูเนื้อ
โอเคอ่ะ
ดูเนื้อ โอ้โห
นะครับ เนื้อแห้งมากเลยนี่กรอบนอกนุ่มในเลยเนี่ยนะครับ
ประมาณนี้ใช่ไหมคะ
โอ้โ
ใช่
กรอบนอกนุ่มใน
ห
ใช่ครับถูกต้องครับอาจารย์
แต่บางคนกรอบกรอบนอกกับกรอบใน
เออบางคน
กรอบนอกกรอบในแล้วค่ะ
บางคนกรอบนอกกรอบในนะ
แต่คนปาดนี่แย่เลย
เออ
ถ้ากรอบนอกกรอบในนี่แย่เลยค่ะ
ไปเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาอีก
อ่ะเอาอีกเอาอีกปูหนึ่งนะครับ
เอาทั้งลูกเลยค่ะเดี๋ยว
เอาทางลูกหนึ่ง
จับทั้งลูกเลยนะคะ
อ้าวโอ้โหไส้ฟูมากเลยนะครับ อืม
พี่ทีมไปหยิบโทรศัพท์หนูมาให้หน่อย เอาเครื่องใหญ่นะ
แล้วจะไปสวนไหนต่อ
ปกติแสดงว่าเสาร์อาทิตย์เนี่ยลูกค้าก็ก็เยอะใช่ไหมครับอาจารย์
เยอะเพราะว่า
เยอะเยอะค่ะ ส่วนใหญ่
จันทร์ถึงศุกร์ก็ไม่ได้เปิด
จันทร์ถึงศุกร์ไม่ได้เปิด
จันทร์ถึงศุกร์ก็บางทีถ้ามันยังคงร้านอยู่ยังเหลือที่ร้านก็ขายบ้างค่ะแต่
อืม
แต่แต่ไม่เน้นมากก็ส่วนใหญ่วันศุกร์เสาร์อาทิตย์ ไปดูที่สวนที่เขาใช้ปุ๋ยเราไหม
หนึ่งสอง
ใช้ปุ๋ยอาจารย์ไหม มีสวนหนึ่งที่เขาปลูกใหม่
ครับ เป็นไงบ้างครับโดยรวม
แล้วเขาได้ผลผลิตปีนี้
อ๋อ อยู่ไกลไหมครับอาจารย์
ไม่ไม่ค่ะ ตรงถนนสองสองสองสี่นี่ค่ะไปแป๊บเดียว
ถนนสองสี่
อ๋อ ได้ครับได้ครับ
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้เดี๋ยวเดี๋ยวโทรประสานให้เจ้าของสวนเขาออกมาด้วย
ครับ
บางทีอาจารย์กิตอาจจะได้แนะนำ
ครับ
อันนี้เขาใช้ด้วยตลอดเลย
ปกติไม่ค่อยมีใครทำทุเรียนอินทรีย์กันนะอาจารย์ เอาจริงเลยนะ
ที่อินที่อินทรีย์เพราะว่าเราก็ยุ่งกับงานสอนด้วย
อ๋อ
เราไม่มีเวลาที่จะโอ้ยมาฉีดยงฉีดยา
ดีนะ คืออาจารย์ขีดฉีดคิงพัดไปเนี่ย คิงพัดมันต่อเนื่องได้นาน
ใช่
ค่ะ
นะครับ ถ้ามันมีความชื้นอยู่แล้วทรงพุ่มมันคุมได้อะไรได้ เพราะฉะนั้นมันก็เป็นจุดแข็งเหมือนกันนะอาจารย์
นี่ดูเนื้อฮะ
เนื้อแห้งครับ แห้ง แล้วแล้วความน่ารักของทุเรียนศรีสะเกษคือกลิ่นจะไม่แรง
กินไม่แรง
กลิ่นไม่แรงนะครับ นี่คือกลิ่นไม่แรงของ
กินไม่มีเลยค่ะ
นะครับ
นี่
นี่ฮะ
นี่
ไม่ใช่ไม่แรงอย่างเดียวอาจารย์ถูกมองว่ากลิ่นไม่มีเลย
แพ็คเรียบร้อยฮะ
ค่ะเต็มเข่งยังเข้า
นะครับ
สวนสเลเตละเบอ
ยังเข้ามาจะไม่ได้กลิ่น
อืม
ทุเรียนภูเขาไฟพันธลาสุโกสุเรพรนะ
อาจารย์แบบเดียวกันไหม
คุณครูคุณ สุนีพรตาลาคุณ
ค่ะ
นะสั่งนี้ได้เลยฮะ
อ่า เดี๋ยวขออนุญาตไปนั่งชิมกับอาจารย์ โอเค มา อาจารย์มาแล้ว
เอาอะไรครับ
ทุเรียนอินทรีย์อินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นด้วยนะ
ครับผม
นะครับ แล้วก็ GI ด้วย แล้วก็ภูเขาไฟด้วย
ครับ
คือ signature สามอย่างเลยนะสำหรับสเลเตนะครับ คือปกติเราก็ทานทุเรียนอินทรีย์ก็อินทรีย์
ครับ
แล้วอินทรีย์ที่เป็น GI นี่ก็หนึ่งนะครับ และอินทรีย์ที่เป็นภูเขาไฟด้วยโหเยอะมากที่นี่มาหนึ่งหนึ่งหนึ่งสวนเนี่ยคุ้มเลยนะครับ
ครับ
เดี๋ยวมาดูว่า เนื้อเป็นยังไงอื้อหือ ใครที่รักความเป็นทุเรียนที่พรีเมียมนะครับ อาจารย์แล้วก็ปลอดภัย ผมชอบที่อาจารย์จุ๋มบอกเมื่อกี้ว่า ที่ใช้อินทรีย์เพราะมีภารกิจในการสอนอยู่ด้วย
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีเวลามันดูแลสวนทุเรียนสักเท่าไหร่ เลยใช้อินทรีย์เพราะรู้สึกว่ามันมันไปต่อได้ง่ายใช่ไหมครับความว่าไปต่อได้ง่ายคือถ้าเราทำเลี้ยงยาเชื้อเขาเรียกว่ายาเชื้อในกลุ่มในเอ่อในกลุ่มของบิวเรียเอง
ครับ เปิดได้ บิวเรีย
นะครับไตรโคเดอร์มาเองกลุ่มพวกนี้เป็นยาเชื้อ ถ้าแค่สร้างความชื้นให้เขา เราไม่ว่างเขายังพอทำงานให้เราได้
ครับ
นะครับ แล้วก็ผลผลิตก็ได้ด้วย
ได้
ดูเนื้อหน่อยเถอะ ดูเม็ดหน่อยเถอะจัดแค่ไหนรับประกันว่าไม่ไม่ผิดหวังแน่นอน
ไม่ผิดหวัง
ไม่ผิดหวังนะครับและไม่มีกลิ่นเลยนะ
นิดเดียว ไม่มีกลิ่น
อาจารย์ทำทุเรียนเอากลิ่นไปไว้ในหมดครับอาจารย์ <laughs> นี่ก็เป็นเอกลักษณ์นะเอกลักษณ์
ค่ะใช่ใช่ค่ะ
GI ของทุเรียนภูเขาไฟเอาล่ะ
ค่ะ
ขออนุญาต ชิมเลยนะครับ
ชิมดูค่ะ
หืมมัน
กดกดโฟกัสกดโฟกัสตรงนี้
มันหวาน มันหวานแล้วก็
มันมัน
อืม อืม หอม อาจารย์ปกติผมทานหมอนมันจะไม่หอมในในโพรงจมูกขนาดนี้ อืม หอมครับ มันหวาน มันมัน และมันหอม ไอ้ตรงนี้สำคัญ ความหอมของเขาเนี่ย มันเป็นเอกลักษณ์ที่ชี้ชัดได้นะครับว่า ว่ามันมีคุณสมบัติพิเศษของดินที่นี่นะครับ เพราะปกติเวลาเราเปิดทุเรียนมาเราผ่าทุเรียนมาเนี่ย กลิ่นมันจะแรง อันนี้หลายคนจะบอกว่าใช่สิกลิ่นมันไม่แรงเพราะมันยังไม่สุกจัด เนื้อมันยังไม่เละ แต่เมื่อกี้ที่เรายืนอยู่ที่ปอกทุเรียน นั่นคือในเข่งมีทั้งสุกและกรอบ ก็ไม่มีกลิ่นเหมือนกันนะครับหืมดูเนื้อใกล้ๆ ข้างในนิ่มนะครับ ข้างในนิ่มนะ คุณเห็นข้างนอกเหมือนจะกรอบ แต่อร่อยมากนะครับ แล้วรับประกันว่าปลอดภัยไม่ผิดหวังอินทรีย์ไม่ใช่อินทรีย์นำนะครับ แปลงนี้ปกติเวลาผมจะไม่พูด ผมจะบอกว่าอินทรีย์นำแต่ของอาจารย์เนี่ยอินทรีย์คือร้อยเปอร์เซ็นเลย
ครับผม
ไม่มีอย่างอื่นเลย MC อินทรีย์เต็มระบบ นี่คือแปลงที่เป็นออร์แกนิกจริงๆ
ครับ
บอกแบบนี้ได้เลยนะครับ ถ้าใครสนใจอาจารย์ผ่านไปผ่านมาเห็นมาจากเส้น 24 ไม่ไกลเลยเมื่อกี้
เข้ามาห้าร้อยเมตรครับ
เข้ามา 500 เมตรจากเส้น 24 นะครับ ปักหมุดมาเลย ติดตามเพจเลย สวนทุเรียน
สเลเตละเบอร์ครับ
ละเบอนะครับ เบอร์โทรศัพท์อาจารย์ขอสักครั้งหนึ่ง
ศูนย์แปดเจ็ด
087
เก้าหกสอง
962
หกแปดหนึ่งห้า
6815 เสาร์อาทิตย์มาไม่ผิดหวัง
ครับผม
จะมีทานได้อีกถึงเมื่อไหร่ครับอาจารย์
น่าจะถึงกรกฎา
สำหรับใครที่ดูไลฟ์สดอยู่นะ
น่าจะถึงกรกฎาครับ
กรกฎาสิ้นเดือนกรกฎานี้
ครับ
อืม
เจ้าของสวนนะนี่
สิ้นเดือนกรกฎานี้มานะครับ ใครที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดอุบล
อุบลครับ
นะครับ ที่ไหนอีกครับอาจารย์สุรินทร์บุรีรัมย์โคราชเอยอะไรเอย
สุรินทร์โคราช สารคามก็มาครับเมื่อเช้า
มันไม่ได้ไกล
ครับ
นะครับ นี่คือศรีสะเกษกันทรรักษ์สวนทุเรียนสะเลเตละเบอ ทุเรียนอินทรีย์ร้อยล้วนร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ นี่คือออร์แกนิกธรรมชาติเลย
ครับ
นะครับ แล้วก็รับประกันรสชาติ รับประกันความเป็น GI รับประกันความเป็นอินทรีย์ รับประกันความเป็นภูเขาไฟโอ้ยเยอะมากนะครับ วันนี้ต้องขอบพระคุณอาจารย์มากนะครับ
ครับ
และอร่อยจริงๆขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับ
อืม
อย่าลืมกดติดตามและกดรูปกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากอาจารย์กริชขิงโชบุนะครับ